สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้นะคะอาจจะดูแปลกตาไปสักหน่อยวันนี้มาในชุดกี่เพ้าค่ะ แล้วก็ไม่ได้มาทำเบเกอรี่ด้วย วันนี้จะมาทำขนมบัวหิมะค่ะ ซึ่งขนมบัวหิมะตัวนี้นะคะ คล้ายๆกับขนมไหว้พระจันทร์ค่ะ แต่ว่าเป็นแบบนิ่มแล้วก็ไม่ต้องอบด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็ใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วค่ะ บางคนก็อาจจะทำขนมเทียนขนมเข่งหรือว่าขนมถ้วยฟูเนาะ นุ่นก็เลยเอาขนมบัวหิมะค่ะมาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ให้ใครหลายๆคนเนี่ยลองทำเอาไปไหว้ดูค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะเป็นขนมบัวหิมะไส้ถั่วแดงกวนค่ะ นุ่นเนี่ยได้สอนวิธีการทำแป้งนะคะ อย่างละเอียดไว้อยู่ในคลิปนี้เลยค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำอย่างไรไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของขนมบัวหิมะไส้ถั่วแดงนะคะ ประกอบด้วยไส้ถั่วแดงกวนค่ะ อันนี้เป็นแบบสำเร็จนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ แป้งข้าวเหนียว น้ำเปล่า แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย และสีผสมอาหารสีม่วงค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv ตอนนี้เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำขนมบัวหิมะไส้ถั่วแดงกันเลยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่สอนทำแป้งค่ะ ซึ่งขนมบัวหิมะนะคะ ที่นุ่นไปดูมาเนาะมันจะมีแป้ง2ลักษณะค่ะ ก็คือ 1 เป็นการใช้แป้งโกหรือแป้งขนมโก นวดกับน้ำแล้วก็เนยขาวค่ะ แล้วก็นวดพักไว้ 30 นาทีแล้วก็เอามาปั้นได้เลย ซึ่งแป้งขนมโกะเนี่ยทุกคนคงจะสงสัยว่าคืออะไร มันจะคือแป้งข้าวเหนียวค่ะ เอามาผ่านความร้อนจนสุก แต่ว่าสูตรที่นุ่นจะทำอะค่ะ เนื้อเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับไดฟุกุ แต่ว่า จะแป้งเขาจะไม่เหนียวแบบขนาดไดฟุกุค่ะ แป้งเขาจะนุ่มๆ ก็คือทานแล้วมันจะนุ่มนุ่มแล้วอาจจะละลายในปากเลยก็ได้ ซึ่งสูตรอันนี้นะคะจะต้องใช้การกวนด้วย แต่ว่าที่นุ่นไปดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ มันจะมีการ บางท่านนะคะ เขาอาจจะเอาไปใส่ไมโครเวฟ ถ้าใคร search อินเทอร์เน็ตลองทำดูนะคะ แต่ว่าวันนี้นุ่นจะสอนแบบดั้งเดิมก่อนเนาะ สูตรบัวหิมะค่ะมันจะมีแป้งหลายสูตรมากก็ลองไปเลือกดูแล้วกันนะคะ แต่วันนี้นุ่นจะมาสอนสูตรนี้แล้วกันนะคะ เริ่มจากค่ะ เราจะเอาแป้งข้าวเหนียวค่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ใครมีกระทะทองเหลืองก็ใช้ก็ได้ ถ้าใครไม่มีก็ใช้กระทะเทฟลอนก็ได้ค่ะ หรือใครไม่มีทั้งสองอย่างใช้กระทะธรรมดาก็ได้ อันนี้นุ่นใส่แป้งข้าวเจ้าค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ และตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ตอนนี้นุ่นยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างนะคะให้เข้ากัน พอแป้งกับน้ำนะคะเข้ากันแล้วนุ่นก็จะเปิดไฟ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆค่ะก็เหมือนการกวนทำไดฟุกุหรือว่ากวนไส้อะค่ะเราจะกวนจนแป้งร่อนออกจากกระทะค่ะแล้วก็แป้งจับตัวกันเป็นก้อนๆนะคะเดี๋ยวนุ่นจะกวนจนแป้ง ร่อนออกจากกระทะนะคะแล้วก็เป็นก้อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็กวนแป้งจนแป้งนะคะร่อนออกจากหม้อแล้วนะคะ ลักษณะเขาจะเป็นก้อนอย่างนี้เลย ถ้าใครใช้เทฟลอนนะแต่ถ้าใครใช้กระทะทองอะค่ะมันก็จะ อาจจะแบบเหนียวๆบ้างเล็กน้อยแต่คือมันจะไม่ติดกระทะค่ะพอเสร็จแล้วนะคะเราจะเอามาพักซึ่งในโบที่เราจะพักอะค่ะเราจะโรยแป้งข้าวเหนียวไว้นะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลย เราจะพักจนเขานะคะอุ่นหรือเย็นเลยนะคะ เราโรยแป้งข้าวเหนียวไว้ข้างในนะคะเพราะว่าการติดแล้วก็ตอนพักอย่าทิ้งไว้อย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวหน้าแป้งเราอะค่ะมันจะแห้งนะคะเอาพลาสติกแล้วปิดแล้วก็เจาะรูไว้ด้วยให้อากาศระบายมันจะได้ไม่เป็นไอน้ำนะคะเดี๋ยวนุ่นจะเอาไปพักก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาปั้นเป็นก้อนกลมใส่ไส้กันค่ะ ตอนนี้นะคะแป้งที่นุ่นกวนไว้นะคะก็เย็นแล้วนะคะ ลักษณะเขาก็จะนิ่มๆอย่างนี้ตอนที่นุ่นพักแป้งไว้นะคะนุ่นก็เอาไส้ค่ะ ไส้ถั่วแดงของเรานะคะมาปั้นเป็นก้อนกลมๆก้อนละ30กรัมค่ะ วันนี้นุ่นใช้ถั่วแดงกวนสำเร็จนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่หรือว่าห้างสรรพสินค้าก็มีค่ะมันจะมีระดับของความละเอียดค่ะว่าแบบละเอียดสุดๆเลยแบบเนียนละเอียดหรือว่าเป็นแบบว่าหยาบๆมีเนื้อถั่วอย่างของพวกนี้ค่ะมีเนื้อถั่วให้เคี้ยวหนึบๆว่ามันอร่อยดีมันก็เลยเลือกแบบนี้มานะคะนุ่นปั้นไว้แล้ว ส่วนแป้งค่ะพอเย็นแล้วนะคะเราจะเอามานวดกัน วันนี้นะคะไอ้ตัวนี้ค่ะมันไม่มีไขมันเลยมันจะติดนิ้ว มันจะใช้แป้งนวลค่ะแป้งนวลก็คือแป้งข้าวเหนียวค่ะ ใครจะใช้แป้งข้าวเหนียวเลยก็ได้เอามาแบบว่าเป็นแป้งนวลนะคะทามือทาเขียงทาโต๊ะแต่ว่าใครกลัวว่าแบบกลิ่นแป้งดิบอะค่ะมันจะแรงก็เอาแป้งข้าวเหนียวค่ะไปคั่วในกระทะไฟอ่อนประมาณ5นาทีค่ะสีของแป้งข้าวเหนียวนะคะพอเขาคั่วแล้วเนี่ยเขาสุกแล้วสีเขาจะเข้มขึ้นค่ะนิดนึงมันจะแตกต่างกันแบบ เห็นได้ชัดถ้าเอามาเทียบกันค่ะแต่ถ้าดูเดี่ยวๆมันจะดูไม่ออกหรอกกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นเหมือนข้าวเหนียวค่ะเราจะมาเริ่มทำกันเลยเริ่มจากค่ะเราจะเอาแป้งนวลนะคะถูมือถูเขียงถูโต๊ะไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วก็ อันนี้นุ่นจะตัดแบ่งนะคะวันนี้ใครที่จะทำสีขาวก็คือพอเย็นแล้วใช่ไหมคะก็มานวดให้เนียนแล้วก็ห่อไส้ได้เลยแต่วันนี้นุ่นจะทำสีม่วงค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเราทำหลายๆไส้เนาะมันจะได้แบบว่าแยกออกว่าสีนี้ไส้อะไรสีนี้ไส้อะไรค่ะ มีดที่จะตัดนะคะก็ ทาแป้งหน่อยเพราะว่ามันจะติดนะคะ นุ่นจะตัดออกมาสักหน่อยนะคะจะไม่ทำผสมหมดเพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้ทำสีอื่นเนาะ สักประมาณนี้แล้วกัน ตรงข้างนอกอะค่ะที่มีแป้งคลุกๆเนี่ยมันจะไม่ติดหรอกแต่ว่าตรงด้านในที่เราตัดออกมาค่ะมันจะเหนียวต้องคอยทานะคะแล้วเราก็นวดค่ะ นวดไม่ต้องใช้สันมือนะคะใช้นิ้วนวดไปอย่างนี้เลยธรรมดา หลังจากนั้นขั้นจะมาผสมสี คอยโรยนะคะเพราะว่ามันจะติดนะคะสีนุ่นใช้สีน้ำธรรมดาเลยนี่ใช้สีม่วง อย่าหยดเยอะนะคะเพราะว่ามันเป็นน้ำมันจะยิ่งแฉะแล้วก็จะยิ่งเหนียวติดมือ แบบ น้อยๆแต่ว่าหลายๆจุด มันจะได้กระจายทั่วค่ะแล้วก็เวลาเรานวดผสมสีอะค่ะ ใช้นิ้วนวดไปงี้แล้วมันก็จะติดเพราะว่าด้านในที่มันไม่โดนแป้งค่ะยิ่งถ้าเวลานวดไปเรื่อยๆค่ะ พอเจอตรงสีปุ๊บเนี่ยมันจะเหนียวทันทีเพราะว่าสีมันเป็นน้ำค่ะ มันก็จะติดนิ้ว ถ้าใครใช้แบบสูตรที่เป็นแป้งโกะอะค่ะมันจะไม่ค่อยติดเพราะว่ามันจะมีเนยขาว อยู่ด้วยมันจะ ช่วยทำให้ไม่ติดนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะใครชอบลักษณะแบบนั้นก็ทำในสูตรที่เป็นสูตรแป้งโกะเนาะลอง search หาดูนะคะ โอเคนวดไปเรื่อยๆจนเข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะนวดจนเข้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาชั่งแล้วก็มาห่อไส้กันค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็ผสมสีม่วงจนเข้ากันดีแล้วนะคะสีก็จะอ่อนๆแบบนี้ถ้าใครชอบสีเข้มกว่านี้ก็ใส่สีลงไปเยอะกว่านี้หน่อยค่ะแต่ว่าสีเข้มๆว่ามันจะไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่ นุ่นชั่งแป้งไว้แล้วเรียบร้อยนะคะก้อนละอันนี้วันนี้ค่ะนุ่นใช้พิมพ์ เป็นพิมพ์ขนมไหว้พระจันทร์นะคะถ้าใคร เคยใช้เคยทำน่าจะมีเนาะเป็นแบบพลาสติกรุ่นใหม่แบบนี้ก็ได้หรือเป็นแบบไม้ก็ได้ค่ะหรือจะเป็นพิมพ์อย่างอื่นก็ได้ค่ะพิมพ์ขนมเปี๊ยะพิมพ์ ขนมข้าวตูหรือพิมพ์ถั่วตัดถั่วอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เหมือนกัน วันนี้นะคะใช้เป็นไซส์ไม่แน่ใจว่าความกว้างเนี่ยเท่าไหร่แต่ว่าไซส์เนี้ยค่ะมัน สำหรับแป้ง60 กรัม นุ่นก็เลยชั่งไส้30ค่ะแล้วก็แป้งเนี่ยนุ่นชั่ง25หรือใครจะชั่ง30 30เลยก็ได้ค่ะแล้วแต่นะคะแล้วแต่ไซส์ของตัวพิมพ์เนาะ หลังจากนั้นค่ะ นุ่นตัดไว้แล้วนะคะ25 กรัมแล้วก็เราจะมาใส่ไส้กันเลยเริ่มจากค่ะเอาแป้งมานะคะ อย่าลืมนะแป้งนวลต้องมีทุกครั้งนะคะเพราะว่ามันจะติดนะถู ตัว เขียงไว้นะคะแล้วก็ถูที่มือ จากนั้นค่ะเราจะแผ่ แป้งนะคะแผ่ให้ตรงกลางเนี่ยไม่ต้องบางแต่ขอบๆเนี่ยบางหน่อยค่ะแล้วก็ ใส่ไส้ลงไปเลยไส้ที่นุ่นชั่งไว้แล้วนะคะ30 กรัม ใส่ลงไปเลยแล้วก็ห่อค่ะ จับนี้ แล้วก็ห่อกด ห่อเหมือนกับขนมไหว้พระจันทร์นะคะ โอเคพอเราปิดมิดแล้วนะคะเราก็ปั้นให้กลมๆหน่อย เราก็จะได้ตัว ขนมบัวหิมะที่ยังไม่ได้กดก็จะกลมๆอย่างนี้ใครไม่มีพิมพ์ก็อย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ ส่วนเดี๋ยวเราจะมาใส่พิมพ์การพิมพ์นะคะ เราจะต้องอัดแป้งลงไปด้วยนะคะเพราะมันจะติดนะคะ เราจะใส่แป้งลงไป แล้วก็เขย่าค่ะให้ตรงรอย รอบๆด้วยนะคะแล้วก็เคาะออก โอเค แล้วก็จะมากดกันเลยนะคะถ้ากดเนี่ยกดลงบนโต๊ะหรืออะไรเนี่ยตรงที่กดจะต้องมีแป้งนวลนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตัวขนมจะติดค่ะ โอเคจะมากดกันเลย เอาใส่ลงไปนะคะแล้วก็กดเลย แล้วก็เอาออกมา เรียบร้อยน่ารักแล้วนุ่นก็จะไปวางไว้ในถาดซึ่งถาดที่เราจะวางนะคะเราก็จะต้องโรยแป้งนวลด้วยเหมือนกัน ไม่ต้องโรยแบบหนามากนะคะโรยบางๆให้เขาไม่ติดก็พอค่ะ ก็จะไปวางไว้ โอเคเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกหนึ่งอันนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะแล้วก็แผ่ ตรงกลางไม่ต้องบางมากนะคะ ให้ขอบๆเนี่ยบางหน่อย แล้วเราก็เอาไส้ค่ะที่เราชั่งไว้มาใส่ตรงกลาง แล้วก็หุ้มเลย ถ้าแบบว่ารู้สึกแป้งเหนียวติดมือก็หยิบแป้งนวลขึ้นมาทาเลยนะคะมันจะได้แบบว่า ไม่ติด เยอะมากจนแบบว่าเลอะมือไปหมดนะคะ แล้วก็ถูแป้งนวลสักนิดนึงพิมพ์ค่ะกดทุกครั้งใส่ทุกครั้งนะคะอย่าแบบว่าอุ้ยเพิ่งกดไปเองไม่ต้องใส่หรอกมันติดนะคะ นี่แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยกด โอเค สวยงามใครมีแบบว่าพิมพ์เป็นแบบรูปการ์ตูนหรือว่ารูปดอกไม้ที่แบบว่าเป็นเหลี่ยมๆต่อกันก็เอาอย่างนั้นมาใช้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวนุ่นจะทำนะคะจนแป้งหมดแล้วเดี๋ยวเรากลับมาจัดจานกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับขนมบัวหิมะไส้ถั่วแดงค่ะ ใครที่มีถั่วแดงกวนเหลืออยู่นะคะ หรือว่ามีถั่วแดงอยู่อยากลองทำนะคะ สามารถเข้าไปดูสูตรค่ะ แล้วก็อัตราส่วนต่างๆได้ที่เว็บไซต์ของเราเลย foodtravel.tv ใครที่อยากลองเปลี่ยนรูปแบบนะคะของการไหว้เทศกาลตรุษจีนเนาะเปลี่ยนจากขนมเทียนขนมเข่งแบบเดิมๆค่ะ ลองเปลี่ยนเป็นขนมตัวนี้ดูนะคะ วันนี้นุ่นลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ